อุ้ยพลุงพลังเลย กลับมาไอติมหมดเด้อ กลับมาไอติมหาย ราดนมไหมครับ
ราดราดราดนมนี่เอาแน่นอนใส่เยอะๆเลยเพราะไม่ได้เอาค่ะคุย
ใส่ถุงหิ้วไปไหมครับ
ฮะ
ถุงหิ้ว
ถุงหิ้วถุงหิ้วถุงหิ้วใส่ถุงหิ้ว